พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
ไม่แต่งมิดชิดเนาะพี่นุ้ยบอก
พี่ชี้ที่ไหน
ขายหย่อมหย่อม ขายหย่อมหย่อม
โหยพี่โก้ นี่มัน
มาเร็วเนาะ
อะไร
พี่โก้มาเร็ว
สี่สิบสามว่าพี่โก้สวัสดีค่ะ
ออกมาเร็ว
โหนี่รู้สึกเป็นเกลียดมากอ่ะ
สงสารโก้เลย
บ้าไปแล้วอ่ะ
รองเท้าใหม่เหรอ
ค่ะ
สวยนะ
สวยไหม
สวย
ชมหน้าหรือชมรองเท้า
ใส่ไหมโชว์
รองเท้า
เออ รู้ ไม่สวยก็ไม่ซื้อหรอก
อ
อื
ื
ม
ม จ้ะ พี่ตองพาไปซื้อเหรอ
ไม่ซื้อเอง
หืม
น้าสวัสดี สวัสดีค่ะ
ทาเล็บด้วยทาเล็บด้วย
ก็ทาตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนสีเหรอ
จบแล้วไงแล้ว จบแล้วละครมันจบแล้ว
ทั้งสองเรื่องเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ้าว
จบแล้วค่ะ
อ้าว
จบแล้ว วันนี้พอก็จบแล้ว
อะไรวะ
มันเปลี่ยนสีจบแล้ว
พี่พ่อสวัสดีครับ
จบแล้ว
อ๋อ
จบแล้ว จบแล้วใช่ไหมใช่ บาย
จบแล้วทั้งสองเรื่อง รอเรื่องใหม่
ใช่เดี๋ยวรอเรื่อง
มีเรื่องใหม่ยังอ่ะ
ไม่ยังยังยัง
หนักหนาหนักหนักหนัก
แอะ แอะจะบอกก็รีบบอกมา
ไม่มียัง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 
ไม่รู้จบจบจบตอนไหนก็อาจจะเพิ่งจบอะหรือเปล่า
รออยู่ ก็เรียนไปก่อน ก็เผื่อมีอีเวนต์บ้าง ก็ดีแล้วเสาร์อาทิตย์ว่างก็จะได้มีบ้าง
อืมอืม
โห จันหน้าดิ อะไรสองป้านั่นอะ
ของป้า
เป็นติ่งค่ะ ติ่งไหนคะ
เป็นไส้ติ่ง มาพร้อมพี่ตองเหรอ
แว้นกันมาคนละคันนะเมื่อกี้เหมือนเด็กเหมือนแก๊ง
แต่เขามาพร้อมกันทำไมไม่ซ้อนสามเลยอะคะ
สาวสกอยอ่ะ ไม่จอดเรียงกันเลยอ่ะปึ้งปึ้งปึ้ง
เออ
แล้วแล้วเราก็บอกว่าพี่แซงคันนี้ไปเลยค่ะปาดหน้าเลยค่ะ
อ๋อก็แข่งกัน
แข่งกัน
ป่าดเสร็จแล้วปึ๊บแล้วถีบคันข้าง
แล้วการพิมพ์บอกให้ตามสองอันนี้
เออ ทีมเด็ก
ไม่แต่เหมือนเป็นแกงทุกคน
พี่บอยเนี่ย
แบบสกอยสุดอะ
เป็นรุ่นพี่ โรงเรียนเนสแก่นนคร
ๆอ้าวเขาเรียนมหิดลนี่เหรอ
อ๋อ
เรียนมหิดลนี่
อ๋อแก่นนครมองหกใช่ปะ
แก่นนครมา
ใช่ ก็รู้จักแค่มหิดลว่าเขาเรียนมหิดล
สนิทกันตั้งแต่มัธยมอ่ะ
วันนี้สัมภาษณ์ใครอ่ะ
ตั้งแต่โทรเขาสติ๊กแล้วนะ
อ้าวแล้วเขามาออกอะไรอ่ะ
เขาทำอยู่ในเนส ขอโทษ
โอ้ยเพลงที่เนชอบเนี่ย
ใช่ไงเนี่ยโคตรดีใจเลย
เป็นไง
เฮ้ยเขาเขาอยู่อย่างนี้ด้วยเหรอ
เขามาเล่นให้
เขาเป็น backup
backup หรือเขาอยู่วงนี้วะ
backup มั้ง
หรือเขาเป็นพระเอกเอ็มวีวะ
ไปถามบอกข้างบนมา
โอ้โอ้โอ้ยเอาเออเออเออ เดี๋ยวนะ
ขอ
ใช่
ขอโทษที่ทำเธอเสีย ฉันทำผิดไปแล้ว
อิ่มอ่ะ
ไม่มีพี่บอยนี่ฮาเลยนะ ถ้ามีสี่คนนี้ไม่รู้ว่าพี่บอยเล่นไหมเล่น
ในวันนี้เนไปซ้อมเต้นมาเนี่ย
ไปซ้อมบอ
อ๋ออ๋อเอ้ไฮ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
อันยอง
ตาซื้ออะไรมาฝากในนี่แล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยของเยอะทุกวัน
มาทุกครั้งที่มีของฝากตลอด
ฝันเหรอ
เออตังเยอะเหลือเกิน
ตาลตาตาลบอกว่าฝันเหรอ
แต่ของกูไม่ใช่ของเนสเลยเนาะ
ใช่ของเนทอ่ะไม่ใช่
ของแฟนตาลไหมล่ะเออ
เออ
ของแม่ของแม่
ลัง
ของแม่ของแม่
อืม
เหนื่อย
เออนะยังไม่มา
ก็เลยลาล่าเลย
ถามอะไรดีเนี่ย
อิ่มอยู่
กินข้าวยัง
กินสุกี้มา
ฮะ
กินสุกี้
กินสุกี้มา
ถามแล้ว
ปวดขามากไปออกกำลังกายมา
เล่นอะไรอ่ะ
คุยกับพี่นันมา
อ๋อ
มันมีเครื่องแบบออกกำลังกายแบบเฉพาะขาผม
อันนั้นคอนโดนันเหรอ
ไม่วี
อ๋อ
เอสพนาด
เออออกกำลังขายได้ขาเล็ก
จ้ะ ปวดมากเลยอะตอนเนี้ย
เราอ่ะควรไป เนาะไม่ใช่เขาที่ควรไป
ๆเขาว่าควรไปเขาต้องออกสื่อ
เราว่าควรไม่ไม่ออกสื่อเราก็ควรไป
เออทุกคนก็ต้องไปหมดแหละออกกำลังกายอ่ะ
ถ้าออกกำลังกายกูจะอ้วนไหมเนี่ย
จริงอยากเตะมวยอะต่อยมวยอะ แต่กลัวยกไม่ขึ้น
วันนั้นอ่ะ
แต่ถ้าใครแบบต่อยมวยไม่ต่อยมวยได้ก็ดีเว้ยจริงอ่ะ
ไปดิ
เพราะว่าแบบมัน
ถ้าไปแล้วเขาจะมาต่อยเราเปล่าวะ
มันได้ ไม่เขาจะถืออันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาคิดว่าเราเป็นกระสอบเปล่า
ให้ต่อยกันเนี่ย
เราต่อยให้นะไม่เอาแล้วค่ะเหนื่อยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันเกค่ะ
เอ๊ะคะ
เออวันนั้นที่
ขาด
มีชุดเปลี่ยนไหมคะ
เต้นอ่ะ
ขาดเลยอ่ะ
กลับไปดูเอ้าขาด
ขาดเลยอ่ะพี่
ขอขอชัยหน่อย
โคตรพีกอ่ะ
ฮะ
เป็นชัยไหม ขอชัยหน่อย
ทำไม
ชัยขางเกง
ใส่แบบวันนั้นมาก่อนวันจันทร์ที่เราไม่ได้มากันอะ
วันอังคารเนี่ย
เออวันไหนอะ
ทำอะไร
วันนี้มาซ้อมเต้น
ที่มาเต้นอะ
เอาซ้อมเต้นก็ต้องแบบ ไปสบายสบาย
ต้องสบายสบาย
เออ เวลาขายเอาเสื้อนอกออกออกออกจะร้อน
โอ้โหอากาศร้อนจะตายใส่ทำไมเสื้อข้างนอก้อ่ะ
โอ
นอกแดดร้อนก็ต้องใส่เสื้อคลุม
ตอนเต้นก็ใส่เหรอ
ก็ใส่ตอนตอนเราก็ถอดออกแค่นั้นแหละ ทำไม
เปล่า
หัวแล้วเหมือนด้อมด้อมนี้โดนจับ
ไอ้นุ้ยติดซี ซี ที วี ไว้ ไว้ดู
ไม่ใส่
เหมือนโดนสาปดูดิ พอเรามาแต่ง
รู้ไง
ยังไง
อะไรล่ะโอ้โห
พี่สายสวัสดีค่ะ
การไม่เข้าใจเลยกางเกงที่ขาดแบบแล้วเว้นแค่หัวเข่าไว้อะปิดหัวเข่าไว้นอกนั้นก็ขาดหมดเลยอะ ตรงนี้ก็ขาดตรงนี้
บอกใส่สั้นดี
อ๋อ
ก็ขาด
ที่เป็นขาดอย่างเงี้ยขาด
กว่าเนอะ
เออที่ขาดแบบขาดแหว่งแหว่งแล้วก็มีแค่ปิดหัวเข่าอะ
เหลี่ยมๆแล้วมีตรงหัวแล้วก็ เฮ้ยเขามีเทรนด์ใหม่แล้วที่กางเกงขายาวแบบ คืบหนึ่งอะ
คืบหนึ่ง
ขายาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ยาวทั้งสองข้างแบบยาวเลยไปถึงนั่นอะ
ไม่ตัดเหรออ๋อแล้วคือตัดเฉพาะตอน
ไม่ตัดเขาใส่ให้ดึง ไม่เขาใส่แล้วให้ดึงก็เป็นย่นย่น
เฮ้ยนี่ทำได้นะเดี๋ยวซื้อมาใช่ปะตอนนี้ก็จะแบบมันตัดตรงเท้าอ่ะแล้วเดินลากอ่ะนึกออกปะ เหลือชายไว้ข้างหลังอ่ะ
พอก่อนสะดุดชายล้มเองอะแหละ
ไม่ก็เว้นข้างหน้าไว้ไงแบบไปยาวข้างหลังแทน
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลย
ค่ะ
โอ้พี่พี่
ทำไมอ่ะ
ทรายให้ขนมหรือเปล่าเนี่ย
ให้ใช่ว่าเอาไปก่อนพี่จะได้มีมือถ่ายรูป
โอ้ยน่า
บอกว่าเปล่าฝากฝากถือก่อนพี่ขอหยิบกล้องแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนั่นเหมือนน่อง
อ่าไง
น่องอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ให้แน่หรือให้ฝากถือ
มันหรือเปล่า
อ๋อมันเนาะนึกว่าน่องไก่
วางไว้วางไว้ไหนแบบวางไว้
น่องไก่ยักษ์
โอ้ย
เหมือนน่องไก่ยักษ์
อันเนี้ยอร่อยอ่ะครัวซองลาวาของเบสโฮกอ่ะตามไปยืนชิมมา
ไปยืนชิม
แล้วพี่ก็
ชัดเจนชัดเจนในคำมัน
แต่ก็ เอ้ยเฮ้ยทำไมไม่โดนไส้เลยพี่ขออีกอันนึงค่ะนี่นะ
ไม่ใช่ซื้อ
อ๋อให้กินฟรี
เฮ้ยดีอ่ะขออีกอันนึงค่ะ
คือให้กินฟรีใช่ไหม
เขาเขาให้ชิม
ชิมไงให้ชิม
เขาตัดแค่นะใครจะไปโดนไส้
เป็นความผิดเขาใช่ป่ะ
ร้อนจัง
ทุกคนใส่เลนส์ฟิกหมดเลยเนาะต้องเข้าไปใกล้ๆได้
อันนี้รถใครเนี่ย อันนี้เท้าอะ
ฟิกเหรอ
ก็ดูดิฟิกหมดเลยเนี่ย
ฟิกก็จะได้ตัวใหญ่เหรอหรืออะไรอ่ะ
ไม่มันมันมันต้องเข้าไปใกล้ๆมันซูมไม่ได้
ซูมไม่ได้
อ๋อ
เออพี่นิกตาเรือเอาแฮนดี้แดงเมื่อคืน
แฟลชไดรฟ์ไหม
ไม่เอามาจริงด้วย
ควายที่อันเลอร์
อืม
หืม
อะไร
แฮนนี่ไดพี่นิก
ร้อนอ่ะ
เออเรา
ร้อนเหรอ
อืม
ทำไมนี่ไม่ร้อนวะ
พี่ก็ไม่ร้อง
เห็นไหมเวลาคนอื่นร้อนเนี่ยไม่ร้อนไม่มีเหงื่อสักหยด
เออแปลก
ตาลอ่ะ
นี่นี่ซ้อมมาแล้วเหรอเนี่ย
จ๋า
ที่ซ้อมวันนี้ซ้อม
ซ้อมร้องซ้อมร้อง
ซ้อมร้อง
เห็นไหม
หน้ายังเป๊ะอยู่
ก็ซ้อมร้องแล้วเป็นนะ
ซ้อมร้องไม่ต้อง
ก็ก็คิดไงถึงว่าหน้ายังเป๊ะอยู่
เป๊ะ
อ๋อ
ไง
ทำไมตอนเต้นแล้วหน้าเละเหรอ
ร้อน
หน้ามัน
นะ
หน้ามัน
ไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่ได้แต่งหน้าพี่พลสวัสดีค่ะไม่ได้แต่งหน้าตอนมาซ้อมอ่ะ
เอ้ ย
จริง
อ๋อเออเชื่ออันนั้นก็เชื่อไงไม่
หน้าเงาอ่ะ
ไม่
ได้ว่าอะไรเลย
ห้ามตามไงเลยไม่รู้
ฮะ
ห้ามตามเลยไม่รู้
เขาห้ามตามไงเลยไม่รู้
ใช่
รถเยอะมากเลยเขาไม่กลับบ้านกันเนาะ
หนูอ่ะกลับมาจากบ้านพี่ไอก็ตีไหนแล้ว
ใส่ชุดนอนไปเหรอนั่นน่ะ
เออแล้วไป
แล้วเขามีรถจะเข้าหรือเปล่าวะ
พี่ไอชุดนอน
เนทอะไม่ใช่ซุนน่ะเหรอ
เนท
ไม่ใช่ชุดนอนดิ
เออเหมือนชุดนอนเลย
ชุดแสกเหรอ
ชุดแสกธรรมดา
เคยเคยเห็นใส่แล้ว
เคยใส่แล้วอุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ชุดที่เล่นสเก็ตอะนะ
ไม่ใช่วันที่ไปดูอียิปต์ ชุดไปดูอียิปต์
อ๋อสีนั่นน่ะเหรอ
เออโอ้โอ้
ไม่แต่มันแบบ
ไม่จำ
ไม่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะในชอบเพลงเขามากเลย
มันเหมือนชุดนอนไง
ไม่อะจำไม่ได้
อ่ะ
อะไร
คนไหนคือนักร้องอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่คอนหัวยูจิ
จำแต่เพลงอ่ะ
ใช่เหรอ ต้องดูใน เอ็ม วี อ่ะ
ไม่โสดจนเปลี่ยนเมมวะเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้พี่หนุ่ยยืนบัง
อ๋อเหรอ
มองไม่เห็น
อ๋อพี่นี้เขาบอกว่าพี่หนุ่ย
ขอโทษ
พี่นุ้ยตัวใหญ่เหรอ
อ้วน
เนทคะนี่ที่เขาไม่ได้พูด
โอ้ยร้อน
เป็นไรอ่ะ
อารมณ์ดี
ไปคุยกับแม่ไอซ์เหรอไลน์ไปอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
เซอร์ไพรส์
ตลกมากถ้าสมมติเวลาพี่พี่ไออยู่ใกล้ๆแม่ใช่ไหมแม่จะใช้สรรพนามเปลี่ยนไม่ใช่เหรอฮัลโหลฮัลโหลแม่เดี๋ยว ไปคนไลน์มา สั่นคนนึงอ๋อฮัลโหลแม่แม่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปเข้าไปนะไปทักแม่อย่าเพิ่งบอกพี่ไอนะแม่เพิ่งบอกพี่ไอนะสักแม่ก็นิ่งไป
อ่า
ฮะแม่ว่าไงนะ
เป็นเต้เลย
แม่ก็เลยว่าโอเคแม่แค่นี้แหละ
อ๋อก็รู้กันค่ะ
จะรู้
แม่อยู่ในห้องนอน
อยู่ในห้องนอน
แม่อยู่ในห้องนอน
ถ่ายแบบกล้อง
แล้วใครมาเปิดประตูให้อ่ะ
แคนดิด
นะ
อ๋อ
นะพี่ไอ ไม่
เสียง
เสียงแหลมมาก
เสียงแบบ
Happy birthday to you Happy birthday
หลังให้บอกมีลูกคู่
เออ วันหลังไป
Happy birthday to you
birthday ค่ะเอาพี่นุ้ยไปด้วย
พ่อสวัสดีค่ะ พ่อไม่มีคนเยอะอ่ะ
รอเนสไง
ไม่ใช่ ต้องออกกำลังกายแล้วก็งดอาหารนะคะ
ขอมองหน้าหน่อย
ทำไม
ก็อวยไปแล้ว
เออ
เฮ้ยแต่เขาก็ผอมลง
ตาพูดอะไร
ว้าวเอ้ยไม่เจ็บคอ
ไม่โทษ
จริงจริงจริง
จริงไหม
จริง
จ่าย
พูดไปงั้นแหละ
จ่ายให้ห้าสิบบาท เพิ่งเห็นต้องให้คนที่ไม่ค่อยเจอ
เห็นแล้วแต่ป้าคุย
ไม่แต่หน้าเริ่มมีสัญญา
ไม่เพราะว่าเนทไม่ได้กินเนทไม่ได้กินข้าวเย็นแล้ว
มันเห็น
ดีแล้ว
อ๋อ
ไม่พาไปกินขนมดีแล้ว
ยี่
แล้วพี่เว้ก็ไม่ต้องส่งมาด้วยนะ ชอบส่งมาแกล้งเหลือเกิน
เดี๋ยวพี่ไปสอบอีกนะ
สามี
ไม่มีสว่างคนจะผอม
โอ้ย กล้าพูด
กินก็ผอมได้
ลองเอามันตรงหน้าดิ ไม่ไม่กิน
วันนี้เขาบอกได้จริงอยู่แล้ว
ไม่ชอบ
สี่เก้าจุดแปด
สี่เก้า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
สี่เก้าเหรอ
สี่
สี่เก้าเนี่ยคงกิ้งมาแล้วอ่ะ
เออได้คงกลิ้งแล้วอ่ะ
เคลียร์กับตาลดิ
น่าจะลงแล้วมั้งหรือยังเท่าเดิมจะเป็น
อะไรวะ
บอกตั้งนานแล้ว
เป็น
เป็นบอกแล้ว
ป้าย่างใส่ผ้าถุงกันเลย
เราจะเป็น
ไม่ข้างนอกสีสุดจะไม่
เออ มันเตือนสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ก็มันเตือนสองอาทิตย์จริง
จ้าไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
อืมไหนๆไปโพสต์ไกลๆเลยไป
ไปบ้านนู้นอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่หนุ่ยไล่ถูก
ไปทะลุทะลุกำแพงมาปะทะลุกำแพง
ๆนี่เขาถอยรถให้เราเลยนะ
เอออ่ะเดินแบบอ่ะให้ให้อะไรนะแคทวอล์ก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแบตหมดก่อนสัมภาษณ์
เนี่ยเห็นไหมพี่นี้มันไม่อึดอัดแล้วเพราะว่ามันลดออกแล้ว
อ่ะงั้นยืนกว้าง
เออ
โอ้โห
present present
พรีเซนต์อะไร
โอ้ยขอหน่อยสิ ขอสักใบได้เปล่า
ตาลได้ยินไหม
หา
ขอสักใบได้เปล่า
เอาถุงเอาถุงให้เนสเอาถุงเปล่าให้เนส
เอาไปเลย เนชอบเนชอบถุง
ถุงเปล่าอย่างเดียวนะ
เอาดิถุงเอาถุงจริงไหม
เอาจริงล้อเล่น
เฮ้ย
ว่า
ใจป้ามอ่ะให้ถุง
ให้ถุงเปล่า
เออใจป้ามากเลย
บอกว่าชอบถุงแล้วก็กำลังจะหยิบให้
เขาพูดเขาเอาจริงนะเว้ย
เราเป็นคนจริงนะ
ให้แบบไม่คิดอะไรเลยด้วย
เหรอ
เออ
เดี๋ยวก็โดนด่าบอกว่าไปไม่ครบถุงอยู่ไหน เดี๋ยวก็โดนด่า
บอกอยู่ที่เนท
ไม่ไม่แม่ไม่ว่าอยู่แล้ว
ให้ใคร
ซื้อให้ใคร
แม่ แม่ทูนหัวแม่คนหัว
แม่ไหนแม่ไหน
อะไร
บายวันนี้กลับบ้าน
안녕하세요 감사합니다
คำสมิดา คำซามิดา
มันมีห้าคำ
อะไร
คำสาฮานีดา
คำเออคำซามิดา
เนี่ยก็พูดเนี่ย
ซารังมิดา
คำสาฮานีดา
นี่มันสวด
นี่มันสวด
สวด
สวด
สวดมนต์อ่ะ
คำสาฮานีดา
นี่
เด้
ชัดสุดแล้วเนี่ยค่ะ
ออซอ
พี่เด้
เดจะหลับแล้ว
เขาบอกชิคกี้มันซอยชิเด
บาย
เย้
เหมือนเลย คิดว่าเจเป็นใครเหรอคะ
ซอฮซอฮยอน
โอ้
โตมาเรื่อง
ตาตา
ขาไม่ดีเข่า
เขาของไม่ดีก็ของ ไปแล้ว
เดี๋ยว
안녕
ยอง
บายบาย
ทำอะไรอ่ะ
เนสบอกข้างในด้วยสิ
แม่กับแม่มาเลย